การทุ่มเทแรงกายแรงใจเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงและเพาะพันธุ์ปลาทำให้เกิดการสั่งสมประสบการณ์จากการเรียนรู้ สังเกต ทดลอง จนกล่าวได้ว่าพ่อประคองเป็นปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องปลาของภาคอีสาน
ผมเรียนรู้ลักษณะที่เรียกต้องใช้อากาศ ต้องใช้ออกซิเจน ต้องใช้ หลายๆอย่างเรียนรู้ลักษณะที่เรียกว่าจ้างเข้ามางี้เขามาโกหกผมอย่างสมมติว่าปลาตะเพียนเนี่ยปลาภาคเพียนนี่นะ เขาผสมให้ผมแล้วเขาลงบ่อยผมพอ15 วันผมก็ไปนั่งจ้องอยู่ทุกวันนะ ไอ้ยามาอยู่มาปลาทำไมมันมีขาวะ เป็นลูกเขียด ปลาทำไมมันมีขาปลาเป็นนี่ทำไมมันเป็นไปได้ว่าปลาผสมเทียมทำไมเป็นไปได้ผมเรียนมาจากนั้นจากพื้นจริงๆพอลงไปเสร็จปั๊บผมรู้เลยเทคนิคมันมี เอาปลาตัวผู้ไปไว้ที่นั่นน้ำมันใสเจ๋วพื้นมันเกลื่อนๆนะฮะสเปิร์มมันเกิดได้ง่ายเพราะมันอยู่ในน้ำโปร่งแสง เมื่อน้ำโปร่งแสงมันอยู่โดดๆมันคึก ใช่ไหมฮะ นั่นคือแหล่งผลิตสเปิร์มของปลาตัวผู้
ความเข้าใจเรื่องปลาเป็นปัจจัยหนึ่ง แต่ปัจจัยอื่นซึ่งสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน นั่นคือ ความเข้าใจสิ่งแวดล้อม ความรู้ที่ได้รับจากประสบการณ์ตรงตลอดระยะเวลากว่า 30 ปี ทำให้ทราบว่า ดินประเภทใด บริเวณใด สามารถขุดบ่อเลี้ยงปลาได้ มีวิธีการทดสอบอย่างไร น้ำที่มีอยู่เป็นน้ำแบบใด มีสารอินทรีย์หรือสารเคมีเจือปนมากน้อยขนาดไหน จะต้องเตรียมน้ำสำหรับอนุบาลปลาอย่างไรเป็นต้น ไม่เพียงรู้เข้าใจเอาใจใส่กับธรรมชาติจนประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์ปลาจำหน่าย แต่พ่อประคองยังเป็นพ่อค้าที่เอาใจใส่ต่อลูกค้า โดยการให้คำแนะนำในการเลี้ยงที่เหมาะสม กับขนาดลักษณะของบ่อ ชนิดและจำนวนปลาที่จะนำไปเลี้ยง
เพราะการเลี้ยงสัตว์น้ำทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ที่ผ่านมานี่ เขาเอากำลัง คุณมีเงินมาเท่าไหร่500คุณซื้อไปให้หมด500ทั้งที่บ่อจะเท่ากับป๋องยาขายลูกปลาไปตั้ง505ตัว 5,000 ตัวเสร็จเลยครับเนี่ยไอ้นี่ก็อยากรวยอ่ะไอ้รวยไม่รู้เรื่องไอ้นี่ก็ไม่รู้เรื่อง ไอ้นี่ก็อยากรวย ไอ้ผมก็ไอ้นี่ก็อยากรวยเรื่อยๆเยอะๆไอ้นี่ก็อยากรู้ คือเขาไม่ เอาความจริงออกมาให้ชาวบ้าน เขาไม่เอาความจริงออกมาให้ชาวบ้านทราบว่าควรจะเป็นกี่ตัวนะ ตารางเมตรละกี่ตัวนะใช้เวลาเลี้ยง6 เดือนนะอาหารมีอะไรบ้าง ผมไปดูบอกบ้านนายกอนี่นะ เขามีหญ้าเปล่าเขาถากหญ้ารุ่นมันเปล่า ถ้าอยากหญ้ารุ่นมันแล้วคุณจะเลี้ยงปลาอะไรเราก็ทีแน่แบบปลากินพืชเน่าเปื่อยนะเพราะวัสดุของคุณมีอยู่แล้วนะคุณไม่ต้องไปซื้องานที่อื่นนะ คุณเอาที่นี่ก็ใช้ได้แล้วนะเป็นอาหารปลาที่นี่บ้านนายขอ เลี้ยงหมูนะคุณจะเลี้ยงปลาอะไรนะ แล้วจะเลี้ยงกี่เดือน ในตารางเมตรละกี่ตัวนะเก็บน้ำได้กี่เดือนบอกต้องอธิบายเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องอาหาร เรื่องอากาศเรื่องสิ่งแวดล้อมเรียบ เขาถึงจะเข้าใจเมื่อเข้าใจเสร็จปั๊บเขาปฏิบัติได้หรือไม่ได้เป็นเรื่องของเขาแต่ในขณะเดียวกันเมื่อเขาไม่ได้ผลเขาจะกลับมาหาอีกทีหนึ่ง เขาจะมาเรียนรู้อีกทีหนึ่งนะเป็นการดึงนะแต่ถ้าหากว่าเราไม่อธิบายเลยเขาเจ๊งเจ๊งเนี่ยไปแล้วไปเลยครับ ไปแล้วไปเลยไม่มีศรัทธาไม่มีผูกพันไม่มีความยึดเหนี่ยวแต่ถ้าว่าเราอธิบายไปแจ่มอย่างนี้เขาไม่ปฏิบัติได้เป็นเรื่องของเขา แต่ถ้าเขาบางถึงบางอ้อแล้วเขาจะกลับมาเองมาด้วยศรัทธาด้วยที่นี่ไม่ใช่มาด้วยความอยากรวย
จากอุปสรรคบนเส้นทางชีวิต ฝ่าฟันจนพบทางออก นั่นคือการพึ่งตนเองในวิถีธรรมชาติ เผื่อแผ่สู่ผู้ที่ประสบปัญหาเช่นเดียวกัน โดยการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิต ฝึกอบรมและถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้นำเกษตรกรภาคอีสานที่สนใจอย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แนวคิดเรื่องเกษตรวัฒนธรรมที่ตายแล้ว
ไอ้นี่นะครับเป็นเกษตรวัฒนธรรมซึ่งตายแล้ว เนี่ย คุณเห็นไหมนี่ เกษตรวัฒนธรรมซึ่งตายแล้วไอ้อย่างนี้มันมีอยู่ทั่วประเทศเดี๋ยวนี้มันเป็นสุสานเมื่อแล้วเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์น้ำทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทำไมถึงเป็นแบบเพราะคนไทยไม่ชอบเรียนรู้เจ้าของเองพอเอาแนวคิดของคนอื่นมาเรียนรู้เมื่อมาเรียนรู้เสร็จปั๊บมันไม่ได้ผลมันก็เลิกไป
ด้วยแนวคิดดังกล่าว เชื่อมโยงสู่การออกแบบเกษตรวัฒนธรรมใหม่ จนได้รับยกย่องจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติให้เป็นครูภูมิปัญญาไทย
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยเกษตรวัฒนธรรมใหม่ เพราะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาร้อย มันเข้ามาอยู่กับคนเยอะเลยนี่นะฮะ มันยากที่จะ ฝ่าฟันกับปัญหาที่มากระทบ เรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับเรื่องใหญ่มากเรื่องงานไม่ใหญ่ เรื่องคนนี่ใหญ่มากเกี่ยวกับงานผสมผสานสถานที่นี่เหมาะไหมที่ว่าเก็บน้ำอยู่หรือเปล่าเป็นดินทรายไหมดินเหนียวไหมดินทรายปลูกมะพร้าวมีกะทิไหมดินเหนียวกะทิควับไหมอันนี้ก็เรื่องที่สองอีกนะฮะเรื่องสถานที่ นี่เกี่ยวกับดินทรายดินเหนียวดินเก็บน้ำได้ไม่ได้อันนี้เกี่ยวกับสถานที่สามคือสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมของสังคมไทยนี่เป็นเรื่องยากมากเช่นอย่างผมน้ำท่วมบ้าง น้ำท่วมบ้างมีนักเลงมาขอปลาไปกินบ้าง อันนี้คนกับคนเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย อันนี้สามเสานี่จะต้องแน่นเลย ถ้าไม่แน่นขอโทษที่เกษตรผสมผสานเป็นไปไม่ได้เลย อย่างนั้นแหละคุณเห็นไหมที่เขาทำกันอยู่นี่ลงทุนมหาศาลอีสานอีเคข้าเพิงผมนี่นะลงทุนมหาศาล มันหนีกันไปหมด เพราะอะไรความพร้อมของสามอย่างนี่มันไม่ถึง ความพร้อมของสามอย่างนี้ไม่ถึงอันนี้แจ๋วมากเลยถูกต้องของผม 100% ผมกล้าเลยนี่กล้าท้าเลย เพราะในงานชิ้นนี้ครั้งแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หลังจาก20 กว่าปีแล้วนี่ผมรู้เลยนี่ไอ้นี่คือจะต้องแบบนี้มันจึงจะถูก เกษตรวัฒนธรรมและเกษตรวัฒนธรรมใหม่นี่จะต้องเปลี่ยนนะฮะ30 ปีต้องเปลี่ยนครั้งหนึ่ง30 ปีต้องเปลี่ยนมีวิธีการเปลี่ยนอีก คือจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เพราะกาลเวลามันไม่อยู่คงที่ไง วิวัฒนาการของด้านจิตใจของมนุษย์และพืชพันธุ์ธัญญาธัญญาหาร มันเปลี่ยนไป เราก็ต้องเปลี่ยนตามมันนะถ้าไม่เปลี่ยนตามมันเป็นเกษตรวัฒนธรรมซึ่งตายแล้วอีก นี่ฮะคือต้องเปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนตายนะไม่เปลี่ยนตายนะ ต้องเปลี่ยนตามกาลเวลายุคสมัยสถานที่บุคคลและสิ่งแวดล้อมโอ้มากมาย งานนี้ไม่ใช่งานเบาๆกาลเวลายุคสมัยสถานที่เปลี่ยน บุคคลก็ต้องเปลี่ยนและสิ่งแวดล้อม มันเปลี่ยนโดยธรรมชาติมันอยู่แล้ว
ในทุกวันนี้ พ่อประคองมนกระโทกยังคงทำงานถ่ายทอดความรู้ความคิดและประสบการณ์ชีวิตต่อไป ด้วยจิตสำนึก และด้วยความหวังที่ว่า
ผมทำนี่ผมถือว่าผมเป็นลูกโคราชปู่ย่าตายายผมอยู่โคราชนะฮะเชิงตะกอนของผมอยู่ที่นี่ก่อนผมจะตายให้ผมทำที่นี่สักนิดนึง เพื่อจะลึกไว้